ผลงานซานโช่เปิดปมล้มดิลมาร์ติเนซก่อนโดนโละให้วิลล่า อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่าไม่เผาผีกันซะแล้วสำหรับแฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเจดอนซานโช่ดาวรุกของทีม ที่เพิ่งจะย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่าด้วยสัญญายืมตัว ล่าสุดมีรายงานเบื้องลึกเบื้องหลังว่าซานโช่มีส่วนสำคัญที่ทำให้ทัพปีศาจแดง มีอันต้องพลาดการคว้าตัวเอมี่มาร์ติเนสผู้รักษาประตูจากแอสตันวิลล่ามาเฝ้าเสา ในช่วงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขาย หลังจากที่ยูไนเต็ดมีการวางแผนส่งจาดอนซานโชเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาแลกตัวกับนายทวารทีมชาติอาร์เจนตินา โดยรายงานเผยว่าสาเหตุหลักที่ทำให้ดีลต้องพังลง เป็นเพราะซานโชปฏิเสธการย้ายร่วมทีมแอสตันวิลล่าแบบซื้อขาด โดยเจ้าตัวยอมย้ายไปด้วยสัญญายืมตัวและไม่ต้องการลดค่าเหนื่อยเพื่อเล่นให้กับสิงห์ผงาด ซึ่งผลที่ตามมานะครับก็คือแมนยูต้องแบกรับค่าเหนื่อยมหาศาลของนักเตะต่อไป ทั้งๆที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมและสุดท้าย ยังต้องเบนเข็มไปคว้าเซนเน่ลัมเมนนายด่านจากรอยัลแอนต์เวิร์ปในเบลเยียมมาเสริมในตำแหน่งปราการด่านสุดท้ายแทน สำหรับซานโชนับตั้งแต่ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่กลับไม่สามารถสร้างผลงานที่สมกับความคาดหวังได้ โดยตลอด สาม ฤดูกาลแรกลงเล่นไปกว่า แปดสิบ นัด ยิงไปเพียง สิบสอง ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ และยังมีฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอทำให้ถูกวิจารณ์อย่างต่อเนื่อง นอกจากฟอร์มที่ไม่น่าประทับใจแล้วซานโชยังสร้างปัญหากับสโมสร โดยในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม เขาถูกเอริกเทนฮากอดีตกุนซือแมนยู drop จากทีมด้วยเหตุผลว่าการซ้อมไม่ได้มาตรฐาน แต่เจ้าตัวกลับออกมาโต้ตอบในโซเชียลมีเดียว่าเป็นแพะรับบาป และปฏิเสธที่จะขอโทษส่งผลให้ถูกแบนออกจากทีมชุดใหญ่และถูกสั่งให้ไปซ้อมร่วมกับทีมเยาวชน สุดท้ายครับแมนยูตัดสินใจปล่อยยืมตัวกลับไปยังดอร์ทมุนด์ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ และแม้ฟอร์มการเล่นในบุนเดสลีกาจะกระเตื้องขึ้นแต่ต้นสังกัดเก่าและหลายสโมสรที่สนใจต่างถอยห่าง เนื่องจากค่าเหนื่อยของซานโชที่สูงถึง สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และทันทีที่รูเบนอโมริมเข้ามาคุมทัพปีศาจแดงซานโชถูกแยกไปซ้อมกับทีมกลุ่มนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีม พร้อมทั้งไม่ได้รับหมายเลขประจำตัวสำหรับฤดูกาลใหม่สะท้อนสถานะที่ถูกกันออกจากทีมชุดใหญ่แบบชัดเจน แม้กุนซือชาวโปรตุเกสจะเคยให้สัมภาษณ์ว่าหากนักเตะยังอยู่กับสโมสร ก็อาจมีโอกาสได้รับการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีสัญญาณว่าซานโชจะถูกดึงกลับมาใช้งานจริง ก่อนหน้านี้ครับหลายฝ่ายเคยคาดการณ์ว่าซานโชอาจมีทางกลับมาแต่สื่ออังกฤษรายงานตรงกันว่าอโมริมไม่มีแผนใช้ซานโชอีกต่อไป และสิ่งเดียวที่สโมสรจะเดินหน้าก็คือการขายขาดเพื่อระดมทุนสำหรับการสร้างทีมใหม่ ท่ามกลางความพยายามของยูไนเต็ดในการปล่อยตัวไปมีรายงานว่าโรม่ายื่นข้อเสนอราว ยี่สิบ ล้านปอนด์แต่ซานโช่ปฏิเสธทันทีเนื่องจากต้องการย้ายทีมแบบยืมตัวมากกว่าเซ็นถาวร และในที่สุดนะครับซานโช่จึงถูกปล่อยไปเล่นกับแอสตันวิลล่าแบบยืมตัว โดยพลพรรคสิงห์ผงาดต้องแบกรับค่าเหนื่อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าเหนื่อย สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ฝากกดหัวใจแล้วกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ครับพี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ